สวัสดีทุกคนผม kyoyakunch แล้วผมจะมาเล่นไมค์
ทำไมต้องละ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 
ในแบบ แค่ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะแบบดูเฉยแล้วนะสวัสดีทุกคนผมอยู่ผม kyoyakunch ผมจะมาเล่น Minecraft ผมมาไหนบ้างมาดูเชยไปเว้ย
อ๋อก็จริงโอ๊ยเดี๋ยวบอยแต่ก่อนเราจะไปเริ่มกันนะครับทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับเวลาเราหาวอลเปเปอร์รูปภาพใหม่จะมาตั้งหน้าจอมือถือก็เจอแต่รูปไม่ชัดแบบนี้นะครับถึงพอเราเจอรูปที่ชัดแล้วเราก็เซฟเอามาโหลดแล้วก็มาตั้งวอลเปเปอร์มือถือภาพมันก็จะไม่ชัดแบบนี้อยู่ดีผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับแต่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะถ้าเรามาใช้แอปที่มีชื่อว่า Nox Lucky Wallpaper นะครับนี่หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้แล้วกดติดตั้งไปเลยแล้วก็กดเปิดเข้าแอปไปเลยนะครับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปตั้งหน้าจอ wallpaper โทรศัพท์นะครับซึ่งบอกเลยว่ามีให้เลือกหลาย wallpaper มากเลยนะแล้วอีกอย่างนะครับแอปนี้นะครับมีรูปภาพมากกว่า 20 ประเภทนะครับนี่มีหลายประเภทมากเลยนะว่าจะเป็นเกมกีฬาสัตว์ธรรมชาติอนิเมะคนรถยนต์นะครับมีประมาณ 600,000 กว่ารูปนะครับด้วยอีกอย่างนะครับชัดทุกรูปนะครับและยังปรับให้ภาพเข้ากับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้ออีกนะครับนี่นะครับโอ้โหมีให้เลือกหลายวอลเปเปอร์มากเลยไม่ต้องไปหาเน็ตแล้วนะคือเรามาหาแอปนี้คือได้เลยนะครับถ้าเราอยากได้ Minecraft เราแค่พิมพ์ว่า Minecraft นะครับนี่แล้วก็พิมพ์ Minecraft นี่นะครับซึ่งบอกเลยว่ามีหลายรูปมากนะนี่ Minecraft เพียบเลยเราไม่ต้องไปหาใน Google แล้วนะครับซึ่งใน Google เนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะครับแถมอีกอย่างนะครับพอมาตั้งในโทรศัพท์เนี่ยรูปมันก็เบลอๆไม่ชัดนะครับแต่ถ้าเรามาใช้แอปนี้เนี่ยบอกเลยว่าชัดแน่นอนนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับปึ๊บเป็นไงโอ้โหภาพชัดมากแล้วอีกอย่างนะครับรูปสวยเต็มเยอะแยะเลยนะครับแล้วอีกอย่างนะครับแอปนี้นะครับยังมีวอลเปเปอร์เคลื่อนไหวนะครับทำให้ภาพวอลเปเปอร์ของเรานะครับสามารถขยับได้นะก็กดที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับนี่เขาก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะภาพเคลื่อนไหวแบบไหนเช่นถ้าผมจะเอาแบบดีว่านะครับนี่นะครับภาพก็จะเคลื่อนไหวแล้วกดใช้เป็นภาพพื้นหลังเลยนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับแล้วเราก็กดใช้เป็นภาพพื้นหลังเลยนะครับปึ๊บแล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับแล้วเราก็กดใช้นะครับนี่เรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับหน้าจอของเรานะครับก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นแอปที่ดีมากๆดูดิภาพชัดด้วยเนี่ยแล้วอย่างภาพสวยด้วยและนอกจากนี้นะครับแอปนี้นะครับยังสามารถนำคลิปจาก TikTok หรือว่า IG หรือว่าอัลบั้มมือถือนะมาตั้งเป็น wallpaper ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำนะขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ TikTok นะครับแล้วก็เลือกคลิปที่เราจะมาเป็นหน้าจอมือถือนะครับอย่างเช่นผมจะเอาเป็นคลิปนี้ละกันน่ารักดีน้องแมวหลังจากนั้นนะครับเราก็กดรูปตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วกดเลือกแชร์ไปที่แอป Nox Lucky Wallpaper นะครับนี่เราก็กด Nox Lucky Wallpaper แล้วก็รอเขาโหลดสักครู่นะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะครับเรามาดูหน้าจอมือถือเรานะครับอ้าวเป็นหน้าจอน้องแมวแล้วนี่โอ้โหน่ารักมากเลยโอ้โหแอปนี้มันดีจริงๆนะแล้วอีกอย่างนะครับคือแบบภาพชัดมากเลยอะดูดิยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับแอปนี้นะครับยังสามารถเปลี่ยนวอลเปเปอร์อัตโนมัติได้ด้วยนะเพียงแค่เรานะครับเลือกรูปที่เราจะเอานะครับลองเอามาสักประมาณ2รูปนะครับรูปแมวนี้นะครับเราก็กดใช้เป็นภาพพื้นหลังเราก็กดเพิ่มไปที่ playlist นะครับแล้วก็หามาอีกรูปหนึ่งนะครับปึ๊บหลังจากนั้นนะครับก็กดย้อนกลับนะครับกดมาที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็กด playlist นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเล่นอัตโนมัตินะครับหลังจากนี้นะครับ wallpaper นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นอัตโนมัตินะครับเราสามารถเลือกช่วงเวลาได้นะครับว่าจะให้ wallpaper เปลี่ยนช่วงเวลาไหนนะครับอย่างเช่นจะเอาเป็น 30 นาที 1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงทุกวันได้หมดเลยนะครับและอีกอย่างนะครับแอปนี้นะครับยังมีบน iOS ด้วยนะครับเราก็เข้า App Store ไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์ว่า Nox Lucky Wallpaper เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะเจอแล้ว แต่ว่าบางฟังก์ชันใน iOS ก็ยังใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ากำลังพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจแอปนี้นะครับ ก็สามารถโหลดได้ผ่านทางใต้ description นะครับ หรือว่าผ่านทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เนาะ หรือง่ายกว่านั้นนะครับ ค้นหาใน Play Store นะครับ หรือว่า App Store นะครับ ได้ทั้ง 2 อย่างเลย ทุกคนก็อย่าลืมโหลดกันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block Spiral นะครับ สู้กับ The Door นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เพราะว่ามีคนบอกว่าให้สู้กับประตูนั่นเอง โอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคที่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเปิด Lucky Block Spiral กันเลยดีกว่า มาครับกล่องแรกปุ๊บ อุ๊ย อะไรอ่ะ อันนี้เป็น slime ใช่ไหม คิง อุ๊ย อ๋อ นี่ไง
อะไรวะ
ที่มันเป็นข้างในมีของอ่ะ ไหนเราลองกดว้าย
อย่านะนะ
โอ๊ย โอ้โห โอ้โห แค่เริ่มมากล่องแรกนี่ก็แบบโชคดีแล้วเนี่ย มาเปิดต่อ
ช่วยด้วยทีช่วยด้วยช่วยด้วย
ปุ๊บ อะไรบอย อุ๊ย ช่วยเหลือช่วยเหลือ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
กำลังขุดโอเค
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ แร่เหรอ แร่อะไรวะ อุ๊ย เอาอะไรอ่ะ หายเฉย งง ปึ๊บ
เฮ้ย
อะไร ข้างบนเป็น emerald บอยลองไปขุดแล้วเอามาบวกกันดิ
อ๋ออันนี้จำได้ เนี่ยไม่เอามันก็ได้ของกาก
อันนี้ไข่มังกร อย่าบอกนะไข่มังกรบวกได้ บวกได้ป่ะเฮ้ย ไข่มังกรบวกได้รอเล่นรอเล่น
ทีกู ที ช่วยด้วย
เพื่อนบอยนี่ เพื่อนบอยมาเยี่ยม
แน่นอนเพื่อนกูนะมันไม่ทำร้ายกูหรอกด้วย
อ๋อ
มันไม่ทำร้ายกู
อ้าวขอโทษโทษตีมือลั่น โอเคมาครับ เปิดต่อปึ๊บ อุ้ยเสียงโชค ไม่ได้เสียงโชคมานานแล้ว
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะอยากได้ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามอ่ะ
อุ้ย จำได้ว่า Lucky Block นี่มีระเบิดอยู่ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตมา อ๋อ กินได้
อยากได้ระเบิดโอ้เนี่ยระเบิด
กินแล้วเพิ่ม speed นะครับ นี่ไงพูดปุ๊บระเบิดมาบ้านแล้วแม่มันลามมาหากูด้วย
ระเบิด เออ
ตายแล้ว
มาดิ
อ้าวอุ้ยบอย gunpowder enchant
ฮะ
โอ้ยทำอะไรไม่ได้ไม่มีหรอก
อะไรวะ โอ้
มันแค่ enchant
พวกกระจอก
ใช่ โอเค อุ้ยดอกไม้ปึ๊บ โอ๊ย ตกเหว ตกใจหมด
ตกเห็นแล้วตกใจมันต่างกันยังไงวะ
จะบอกนะว่า snowman มันไม่ตาย รู้แค่นี้แล้วกัน อุ้ยธนู
กูจะฆ่ามัน
infinity ปะเนี่ย อุ้ย ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอ่ะ อ้าว แค่นี้เหรอ เมื่อกี้บอยได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
อ้าว ธนูมันแค่ยิงได้แต่มันมีเอฟเฟกต์ อ้าว
อ้าว
อ้าวอ๋อได้บ้าน
หุ้ย
อุ้ยบ้านขนม <laughs> อ้าวบล็อกเอเล็ก อันนี้ต้องมีกล่องใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ปั๊บปั๊บ
อันนี้เป็น
ฮะ
beacon นะครับ ไม่ใช่เบคอนนะ
ที
ฮะ ได้อะไร
ช่วยด้วย
ได้อะไร ไม่เห็นได้อะไรเลย อะไร
เฮ้ยอันนี้จำได้อันนี้จำได้
อมยิ้มมากินได้ กินได้เลย
แต่โคตรกระจอกเลยบอกให้วิ่งไว
ปึ๊บ โอ้ย slime โอ้โห
โอ้โห
เจ้าเหรอฮะ อุ้ย snowman ช่วยเรา
กูได้แต่เกลือ
อ้าย ปิดก่อน ปิดก่อน
เผื่อได้อยากได้ดาบอยากได้ดาบ
โอเค
damage เป็นล้านน่ะ
ไม่ต้องรีบโอ้ย ไอ้ซอมบี้ปึ๊บ
เอาแล้วลูกน้องกู
เราจะได้ดาบไว้เนี่ย ผมว่าเราต้องบวกนะจริงๆ ถ้าเราได้ของมา
เฮ้ย
เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยทำไมบอยมันโชคร้ายจังเลยวะเนี่ย ปึ๊บ อ้าวว่างเปล่าอุ้ยได้แร่มา
เฮ้ยโอ้
อุ้ย
ที
อะไร
ช่วยหน่อย
ช่วยตัวเองดิ <laughs> ขุดกระจก ขุดกระจก เดี๋ยวยิงเข้าไป
มาละ
อ้าวกามจบแล้วเดี๋ยวเราไปขุด iron ดีกว่านะครับเพราะว่าเราโดนมันจะโชคร้ายเกินไปแล้วไงได้30บวกโอ้โหจบแล้ว iron นี่คืออะไรประโยชน์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีคนละหน่อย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 
อุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
คนละหน่อยคนละหน่อยกูคนไม่ได้
อ่ะขุดละ
โอ๊ย
ไหน
น้อง กูมึงลูกน้องกู
อุ้ยได้อมยิ้มไก่เปิ้ลทองอะไร
มึงลูกน้องกูเอามึงเป็นคนเปิดด้วยว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ย ของหมากูเหรออ๋อลืมไปหมากู เฮ้ยมันนั่งแล้วมันโจมตีได้ด้วยอ่ะ
เป็นลักกี้บอกที่กูวางแต่มึงเปิดได้แล้วมันทำร้ายกูเนี่ยนะ
เออกูก็งงอยู่เหมือนกันกูลืม โอเค อันนี้เป็น Lucky Potion ใช่ไหมครับโอ้เยี่ยม มาต่อไปน้องแกะอุ้ยนี่ไงเพชรที่เราต้องการอันนี้กล่อง100บวกนะครับมา ปึ๊บอ่ะเปิดพีกล่อง100บวก100บวกปึ๊บ
ที
อะไร
กูบอกแล้วกูมึงดูหมัดเดียวตายเลยอะ
จริงเหรอหุย
กูมีสเต็ง
กินยาหรือว่าอะไร
<laughs> กูได้ยาหลักได้ของที่นี่อะไรวะที่มันเป็นยากระจายแล้วก็โดน
อ้าวอ๋อยากระจายก็นึกว่าไปกิน
ทำไมกูพูดเลยเฉยจังเลย
อ้าว ทำไมค้างอ๋อ
เนี่ยเอ้ยเฉยเรา
คือเกิดอาการดีเลย์หนึ่ง
นายต้องล่าเริงนาย
มีล่าเริงแล้วอุ้ยอ้าว
คุณ นายครับคลิปนี้คุณนายครับ
คลิปลักกี้ว่าของคลิปที่แล้วเหมือนว่าจะมีคนไปจับผิดนาทีที่บอยพูดนายนะ
พวก
แซวกันเล่นๆ
นายจะมาจับผิดเราทำไมวะ
<laughs> อุ้ยโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยที่ขุดฟอร์จูน100
โอ้กูนึกว่าของดีที่ไหนดังก็ฆ่า ที
อะไรว้าย
จะมองทีมองมาข้างบนมองมาข้างบน
บอยฆ่า Mrteekung หน่อย Mrteekung
กูขี้ไก่อยู่
เอฟเฟกต์ยาหมดยังว้าย <laughs> ฆ่ามันโอ้โหผิดหวังว่ะอุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเอ้ยของกู อุ้ยได้ไป13เลยว่ะพี่ขอบคุณมากอุ้ยโอ้โหตีอย่างแล้วว่ะโอ้
เอาไป
โห โอ้โหคุณบอยมากเลยเนี่ย
อย่ากู
<laughs> อย่าเอาลืมขอโทษขอโทษ <laughs> อุ้ยหมาเยี่ยม
ไม่เนี่ยนะมา คนนั้นน่ะ
ฮะ อะไร
คนนั้นน่ะนักกีบอก
ทำไมขุดเองไม่เป็นนะฮะเราอะได้อะไรอะอุ้ยรองเท้า
มัน อะไร กูบอกแล้วที่อยากให้มันขุดเพราะดวงมาใช้ไงล่ะ
อ๋อโอเค อันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือไปข้างบน
หุ้ย
ปึ๊บอุ้ยอะไรเข้าตัวบอยไปมันไม่น่ามี
ฮะ ไม่มีอะไรหรอกของเต็ม
อันนี้เป็น lucky potion เอ้ยเออถูกละ
มา ไปแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องเก็บไว้ปลานะผมจำได้ว่าถ้าเราเก็บไว้ปลาเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์ดีเนาะ
ไปแล้วทีไปแล้วลาก่อน
เหมือนว่างอ่ะ <laughs> มันขึ้นได้แค่นั้นแหละ
เอ้ย
อันนี้เป็นยาอะไรเอ่ย
ทีเนี่ยกูหมดแล้วเนี่ยทีตีมันดิ
โอ้ย อุ้ยช่วยเหลือช่วยเหลือหลบไปหลบไปเรียบร้อยมันเอายาไปแล้ว
ไม่พอสเต็กไม่พอสเต็กมาทำไม
เรียบร้อยเอาดาบไป
ดาบกู
โอเค อุ้ยอะไรอ่ะ unlock baby bob อุ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอเคเคลียร์ละอุ้ยอุ้ย drop ชุด ไม้
let's go
ชุดไม้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีมากหรอกมั้งก็พอใส่ได้อยู่
อะไรวะ ไหนว่าระเบิดเรายังไม่เจอระเบิดเลยอะนาย
ก็เจอแล้วไง creeper อุ้ยชุดไม้
หุ้ย
แต่ไม่เห็นชาร์จอะโอเคผมว่าชุดก่อน diamond เราดีสุดละ วาย อันนี้เป็นยา อย่าปาใส่ฉัน อย่าปาใส่ฉัน <laughs> ปามเรียบร้อย
อย่าปาใส่ฉันโอเค
โดนเต็มๆเมื่อกี้ เห็นนะว่าโดน
ทีกูมีบัฟดีอยู่ตั้งเยอะ
<laughs> โอ้ยได้ลงท่าสไปล่อมาเว้ย
Holy shit help me
โอ้ย อ้าเงี้ยระเบิดอยากได้ ตอนนี้บอยเหลือกี่กล่อง
ละ39
กูเหลือ30 ทำไมรอบนี้มึงน้อยกูวะเอ้ยเยอะกูวะ
ก็กูเป็นคนที่แบบไม่รีบอะนะ
โอ้ยสลามอะไรเนี่ยสลามสลามดาบจะแตก ดาบเอ้ย
หมากูไม่ทำตามคำสั่งกูอะ
หมา อ๋อมันนั่งอยู่ไงไม่ใช่หรอก อุ๊ยอันนี้ตัวนี้อีกแล้วโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันตีแรงมากเลยอะ
เอาดิลุมกัดมันลูกพ่อ
ไหนมันอยู่ไหน โอ้ยไอ้สลามโอ้ยจะปิดก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
ตาย บ๊ายบาย
โอเคมันตายแล้วแต่ว่าดาบมันหล่นตกไฟไปแล้วอะเอากำตีนาไม่ได้ดาบ
จบแล้ว
ดาบมันตกไฟไปแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเอาไปอุ้ยหัวไม้ของอย่างดีเลย อะไรน้องหมาฮะ ปึ๊บหมา โอเค
ไม่มีแต่ของกระจอกเท่านั้นเลย
มันก็ไม่ได้กระจอกมาเท่าไหร่นะอย่างดาบอมยิ้มก็โอ้ยค้าง อ๋อได้หัวอุ้ยที
Holy shit
อันนี้เป็น lucky potion อีกแล้วบอยกูได้ super lucky potion 2ขวดแล้วนะ อะไรอีกแล้วโอ๊ตสลามเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ค้างเหรออ๋อเป็นบ้านอมยิ้ม
โอ้ย
ฉันไม่ได้ปานะ
มึงรังแกคนไม่มีทางสู้
นาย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  โอ้ยเดอะเป็นอะไร creeper เนี่ยอ้าวเรียบร้อยได้อมยิ้มมาด้วยซึ่งอมยิ้มมันสามารถกินได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไง lollipop กินแล้วเพิ่ม speed ใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็มารีบเปิดให้มันหมดกันเลยดีกว่าเพราะว่าผมอยากไปสู้กับบอสประตูแล้วว่าจะเป็นยังไง เผลอๆบอสประตูโหดกับเราอีกนะ
ไม่กลัวบอลประตูกระจอก
<laughs> โอ๊ย หมาใครเนี่ย ไม่กระจอกนะเว้ยเมื่อกี้มันปลาแบบแรงมากเลยนะ
เฮ้ย
อะไรอะได้อะไรวะเนี่ย
ที
ฮะ
ดูนะเฮ้
เดี๋ยวไปเปิดกล่องก่อนโอ้กล่องเกลือ
ไม่สนใจกูเลยอะเศร้าอะ
<laughs> ก็แค่เห็นว่าตกจากที่สูง
ไอ้ชิ้นมันเก่าแล้วนี่
โอ๊ยติด หุยดาบจะพังแล้วว่าไอ้ดาบอมยิ้มอ่ะ น่าจะตีได้อยู่แหละ
กูเผลอโยนทิ้งไปแล้วเว้ย
จริง เสกให้เอาเปล่าโอ๊ยไอ้ Mrteekung อีกแล้ว
เอา นายพูดอย่างนี้เราก็อยากได้แล้ว
บอยเอาหัว Mrteekung ไหมไม่ enchant อ่ะ enchant เอาเปล่า
ไม่เอา ไม่เอา
หัว enchant นะเนี่ยโอ้สะแบ่งปัน
สู้ชุดดาร์คเวเดอร์กูไม่ได้หรอก
เสียงอะไรวะเพลงหลอน
สู้ดาร์คเวเดอร์ไม่ได้หรอก
โอ้ยค้าง เราปิดเพลงหลอนก่อนนะครับ
โอ้ค้าง อะไรวะเนี่ย
Lucky Block นี่แบบถือว่าของจะไม่เยอะแต่ว่าแบบของที่มันให้มานี่คือแบบอลังการมาก แต่ละอย่างนะครับ
มา
อันนี้เป็นยาอะไรอ่ะ
ปึ๊บ
ลองปาดูแล้วกัน โอ้ยโอเคขอบคุณเข้าใจแล้วมันคือยาอะไร
ยาอะไรยาสเป็นยาปวันจินจีบาบาเอาเนี่ย
ไม่ใช่ ว่าแล้วแหลกอะไรแหลกไปไม่ตา
<laughs>
ไฟไม่ป่า โอเค
ไหนซื้อ
ตอนนี้เราเหลือ3กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ อุ้ยได้ดาบไอ้เฮ้ยเดี๋ยวดาบ เอ้ยเนี่ยได้ดาบแล้วได้ดาบแล้วโอเค damage 12แต่ว่าตีไม่เร็วเท่าไอ้นั่นนะครับอมยิ้มมากล่องสุดท้าย เรียบร้อยหมดแล้วได้ Apple Enchant มาก็ยังดีกว่าวะโอเคบอยหมดยัง
นะหมดแล้วดูหน้ากูดิ
โอเคโอ้น่ารักเชียวโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของก็ไปสู้กับบอสประตูกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมก็จะสู้กับบอสประตูกันแล้วนะครับวันที่เราจะสู้กันนะคุณก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราสองกันนะผมไว้เจอคลิปหน้า โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปสู้กันนะผมขอกินเอฟเฟกต์ยาก่อนแล้วกันเนาะคือเอฟเฟกต์ยาขวดเนี่ยมันบอกว่ามันจะโชคดีหรือโชคร้ายกันนะโอ้ผมจะลองกินดูแล้วกันผมว่าโชคดี โอเคโชคร้าย แป๊บนึงบอยเอาบอยปลาอะไรอ่ะอ๋อขวดสุ่ม โอเคครับบอยมียาไหมแป๊บนึงขอกินยาก่อน
ไป หมดแล้วไม่มียาแล้วหมดแล้ว
นี่ มาแป๊บนึงนี่มีนี่อีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บชิบหายแล้วโชคร้ายเลยเนี่ย
โอ้โหไปบวช
อ่ะไปสู้เลยสู้เลยสู้เลยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละไปเลยไปเลยครับไปเลยครับ ประตูยังไงครับยังไงครับโอ้โหจังหวะนี้
อุ้ย มาดิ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 
ประตูเอาเราไม่ลงเลยครับเรามาต่อกันเลยนะครับมาครับ เอาละครับกลับมากันอีกรอบนึงนะครับไม่อยู่เกม crash ไปนะเพราะว่าเกม crash เพราะดาบนี่เองนะซึ่งผมจะไม่ใช้ดาบสไปรัลนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นอมยิ้มแทนมาเราสู้กันอีกรอบนึงจะได้รู้ว่าใครแพ้ใครชนะมาว้าย ตกใจหมดไอ้ Spiral Magic นี่มันไม่ช่วยอะไรหรอกบอกเลย
เย้
มาเข้าไปแล้ว อ้าย
มาดิ
damage ขวานบอยเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อกี้ดูเฟียวได้ไหมกู11
11แต่กู13อ่ะใช่ป่าวะไม่รู้ โอ้ยหมาใครว่าออกมาเราซึ่งหมาในสไปรัลเนี่ยคือมันจะเป็นอมตะนะครับ หุ้ยก่อนจะแตก <laughs> ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ
เอ๊ะเวอรี่หมากูอยู่ไหนวะ
ยังไงครับโอ้ผมว่าเราเป็นอมตะกันใช่ไหมเนี่ยไม่เชิงเป็นอมตะคือชุดก่อนเราโหดว้ายอ้าวมึงมีอย่างมึงเล่นอย่างนี้เหรอกูก็เล่นบ้างฮะกูเล่นบ้าง
เอาขอบคุณที่ไปช่วยนะ
ฮะ
เมื่อกี้ไปช่วยกูด้วย
อ้าวเหรอป้ามันลบเมื่อกี้
ดี
ลบ มันเป็นยาลบ
กูบอกดีก็ดีดี
โอ้ยผมว่าชาตินี้ก็ไปจบเดี๋ยวเปิด
กูบอก
barrier ก่อนโอเคมาเปิด
กูจับ
barrier แล้วมา
แป๊บนึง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 
โอเคมาครับเราเปิด barrier จะได้จบเลยเรามาเริ่มเลยปั๊บ What the fuck
กูกำลังยัดยาเลยเฮีย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะบอย
กูกำลังยัดยาเลยเพื่อน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนที่บอยอยู่ข้างนอกบอยเลื่อนรถเหรอไหนมาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อ้าว
มึงไม่รอบมึงไม่รอบมึงตีเลยอ่ะคือกูแพ้ก็ได้กันนะ
what ไหนบอยตีดิ อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะให้ทำไมผมตีบอยรอบเดียวตายอ่ะเอ้า
กูกินบัฟไงตอนแรกอ่ะแล้วตอนแรกมึงฆ่ากูอ่ะ
อุ้ยขอโทษละกันนะ
กูแพ้ก็ได้
โอเคถือว่าคลิปนี้เราเสมอกันนะเพราะผมพลาดเลยแหละผมไม่รู้ว่าบอลมันอยู่นอก
กูแพ้เถอะไอ้เหี้ย
barrier โอเคไม่เป็นไรนะก็ถือว่าคลิปนี้เราเสมอกันแล้วกันเนาะโอ้สู้นานเสมอจบแล้ว
ก็สำหรับวันนี้จบไปเพียงเท่านี้นะผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจไปทีบอยแล้วผมชอบผม description เหมือนเดิมเลยกด sub แล้วกด subscribe ด้วยไลฟ์ทุกวันเสาร์ถึงจะไม่ได้ไลฟ์แล้วก็เถอะบ๊ายบาย
รัวจัด โอเคครับไว้เจอคลิปหน้า
ไว้เจอ
บ๊ายบาย